ได้จ้ะ
พี่หมากไม่ได้เล่น action แบบนานแล้ว ที่หนักขนาดเนี้ยมานานแค่ไหน
เออ นานแค่ไหนเหรอล่าสุดเรื่องอะไรอ่ะล่าสุดก็คงเป็นละคร เกมล่าทรชนอะไรอย่างงี้ไหมที่เห็นผมบู๊อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆมันก็เป็นแนวทางที่ถนัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเห็นอะไรที่ดุเดือดกว่าเดิมแล้วก็เห็นศิลปะของไทยมวยไทยมากขึ้นกว่าเดิมจากตัวผมอะนะครับผม
กับฝีไม้ลายมือของเราล่ะเรื่องเนี้ยมันแบบ หนักนะ
หนักก็ <laughs> เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเขาลงทุนมากอ่ะเขาให้เวลาเราถ่ายทำนานมากเพราะฉะนั้นความละเอียดของแต่ละช็อตแต่ละ cut เนี่ย มันละเอียดมากจริงๆก็อย่างที่บอกไปก็คือกลับไปเช็คมอนิเตอร์แต่ละทีก็คือ playback แบบ slow motion ทุกช็อตอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลงทุนมาก
แต่ได้ข่าวว่าคุณชอบมาก ที่แบบ
ชอบมาก
ไปต่อย
ก็ตอนแรกก็เหนื่อยมากอ่ะเหนื่อยมากแต่ว่าพอเห็นภาพเห็นทุกอย่างเห็นฟุตแล้วมันคือ ยิ่งเห็นยิ่งมันอ่ะคือแบบเราถ้าสมมุติว่าเราไม่พอใจช็อตเนี้ยเราก็ไปกระซิบผู้กำกับหน่อยขนาดเหนื่อยมากนะพี่ผมว่าอีก take ได้อีก take ได้อะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกมันรู้สึกมันครับ
เราเติมเองด้วยเหรอ
ฮะ
เติมเองด้วย
ขอผู้กำกับเขา <laughs> ใช่ใช่
แต่กระดูกกระเดี่ยวเรามัน ไปในทางเดียว
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ย
เลิศเลยใช่ไหม
ได้ ใช่ได้อยู่
เลิศเลย
เลิศเลิศครับผม แข็งแรงอยู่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 ครับครับ
เขาออกกำลังกายตลอด อ่ะ ถามถึงล่าสุดค่ะไปถ่ายพรีเวดดิ้งกับเพื่อนมา
ครับ อ๋อพี่ ครับผม
เป็นตากล้อง
สนุกมากใช่ใช่ก็ได้รับเกียรติครับก็ได้รับเกียรติ
เป็นไงบ้าง
คัดเลือกมานะฮะ <laughs> ก็จริงๆมันชวนไปเที่ยวแหละแล้วก็นั่นแหละเป็นคนถ่ายรูปให้ปกติครับผม
แต่เขาอุตส่าห์ชวนคุณไปคุณก็เลย
ก็ไป
ตอบแทนเขาด้วยการปล่อยรูปซะเลย
ปล่อยรูปไหน
ที่เขานอนอยู่แล้วคุณแปะสติกเกอร์
<laughs> ผมไม่ได้แปะนะไปผมส่งให้ยาย่าเป็นคนแปะสติกเกอร์ครับไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมไปสัมภาษณ์ยาย่าได้เลย
อ๋อ แปลว่าคุณส่งให้ยาย่าดูก่อน
ใช่
เออแต่
เอาไปแล้วเขาก็ไปปุ๊บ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 อ๋อแล้วกลับมาโอเค
เรียกว่ารูปนี้ผ่านกรุ๊ปแล้วใช่ไหมถึงจะลงได้
ผ่านพูฟจากยาย่าแล้วใช่ใช่
เขาบอกว่าณเดชน์เขาบอกว่าเขาบรรลุก็คือเขาก็ยังขอบคุณที่คุณยังแปะให้
ขอบคุณแฟนเขาเถอะ <laughs> ครับผม
อ่ะเราให้ณเดชน์ปูปะ ให้ณเดชน์ปูปะ
ใช่ก็พอเสร็จพอจะลงก็ให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็
เออ
ย่าก็เอาไปแล้วแบบแล้วก็ไปแต่งแต่งแต่งแล้วก็เอากลับมาเท่านั้นเอง
แฟนๆบอกว่าพี่หมากเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เออ
หรอ ก็คืนกำไรสู่ประชาชน
มันยังมีอีกไหมล่ะ
<laughs> รูปนั้นไม่มีอะไรเลยนะจริงๆก็แบบตั้งใจจะโพสให้มันเออเราไปเที่ยวกันเราสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออแต่ว่าหูแบร์เขาแบบเขินมากนะ
อ๋อเหรอเหรอ
เออ
เขินอะไรใส่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ต้องเขินแล้ว อีกนิดนึงจะถอดแล้ว
ไม่ไงเพราะโดยปกติเขาไม่ค่อยมีลุคแบบนี้
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วนานๆคนจะได้เห็นลุคแบบนี้
เราไม่ได้แค้นเคืองอะไรเพื่อนใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
เออไม่ได้
ไม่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 
แล้วในอัลบั้มเรามีอีกไหมพี่หมาก
โอ้โหเพียบ
เฮ้ย
ไม่ที่ไม่ได้ลงอีกเพียบเลยครับลงไม่ได้
เออถ้าแฟนๆเรียกร้องมากๆแบบพี่หมากจัดหน่อยอะไรเงี้ยได้ไหมเสิร์ฟได้ไหมเสิร์ฟได้ไหม
อืม ไม่แน่ไม่แน่อาจจะให้รอดูในอนาคตแบบเวลาคิดถึงอะไรเงี้ยคิดถึงแล้วเดี๋ยว
อ๋อแล้วก็ลง
ลงแก้เออ
หรือว่าเป็นโพสที่อวยพรตอนแต่งงานดี
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวได้เห็น นะ
อ่ะขอย้อนกลับไปตอนถ่ายพรีเวดดิ้งให้เขาสองคนหน่อย
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไงบ้างคะจากเราที่ผ่านมาแล้ว
พอรู้สึกดีใจตอนถ่ายเราก็แบบเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่คอแบบเหมือนแบบมันตื้นตันอ่ะ
ใช่หรอ
อืม
อันนี้จะร้องไห้จริงใช่ไหม
เฮ้ ย พี่เขาก็เลย
คือมันแบบ ทั้งเพื่อนทั้งคิมทั้งจ๋าอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ไปใส่เวลให้อะไรอย่างเงี้ยมันเห็นแล้วมันก็แบบ
เพราะเราเองคือเราอยู่ในช่วงทุก
อยู่กับเขามาช่วงเวลา
ช่วงเวลาของเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
พอเห็นเขามีวันนี้เราแบบได้บอกอะไรกับเขาไหมคะ
อะไรนะฮะ
ได้บอกอะไรกับเขา
ไม่ได้บอกเราไม่ค่อยพูดกันแต่ว่าเราก็นั่นแหละเดี๋ยวเราโตมาด้วยกันอ่ะเนาะเราพอมันเห็นวันหนึ่งที่เขารู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะเห็นหน้าตอนนั้นมันแบบโหมันแบบ ก็แบบ เออก็ถ่ายผมก็ snapshot ไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออซึ่งเขาก็ชมว่าเราอะถ่ายสวยมาก
ขอบคุณมากครับกล้องดีครับ <laughs> ไม่หุ่นเขาเป็นนายแบบนางแบบที่เป๊ะอยู่แล้วไงนึกว่าถ่ายยังไงก็สวยอะไรเงี้ยมันก็ง่ายสำหรับใครก็ได้ถ่าย
ในฐานะที่เราแบบมองภาพเขาผ่านเลนส์กล้องที่แบบอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไง ตอนเราที่เป็นคนถ่าย
เรารู้สึกว่า มันประสบความสำเร็จไปอีกขั้นระดับหนึ่งของชีวิตอีกแล้วอ่ะแบบเออเราเห็นเขาสำเร็จมาเยอะแล้วแล้วครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่เขาแบบมีความสุขมาก
เรียกว่าเราก็เหมือนเลี้ยงลูกโตไปพร้อมกันไหม
ๆลูกแล้วเหรอ <laughs> ยังครับผมก็คุยกันอยู่ว่าจะมีเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังกำหนดไม่ได้ใช่
แต่ว่าคือก็ support เพื่อน
support ครับ
บอกอะไรเขาไหมคะ
อยากบอกอะไรไหม
บอกอยากบอกอะไรเขา
ไปเที่ยวกันอีกไหม <laughs> โอเค
สี่คนเลย
เออไปกันทั้งแก๊งเลย
อ่า แต่ล่าสุดก็คือ
ครับ
คนแซวคุณว่าฮันนีมูนอีกแล้วเหรอคะ
อ๋อที่ไปเกาหลีครับ
เออ
หรือว่าไปถ่ายซีรีส์
เห็นปะ เห็นภาพป่ะคนแบบเขาแซวฮันนีมูนอีก
อ๋อก็ไปเที่ยวเกาหลีนั่นแหละครับก็ไปทริปนี้ก็ไปหลายที่ไปแบบ สถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะมีอัพลงให้ดูใน YouTube ด้วย
อ่า
ครับเออก็ไปใส่ชุดไปแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยทำไง
ใช่คนบอกว่า
เออไม่เคยทำ
ก็บอกเหมือนพระนาง
แบบไม่เคยเห็นพี่หมากทำแบบนี้เลย
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีละครสั้น
อุ้ย
แอบไปถ่ายมา
หรอเราตีตลาดแล้วหรอ
รอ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 
<laughs> ใช่ ในวัดถ่ายในนั้น
แล้วถ่ายละคร
ถ่ายเล่นกันเองละครคุณธรรม นะถ่ายกันเล่นกันเอง
อันนี้ใครเป็นคนคิดพล็อต
แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงดีไหม
เพราะมันเป็นยังไงค
<laughs> ไม่มีอะไรก็เป็นการ
ร่าวๆคร่าว
ตามหาหัวใจแล้วกัน
อ๋อ
<laughs>
ๆทำไม
กำกับโดยคุณคิมเบอร์รี่ครับ
ทำไมถึงมีพล็อตนี้เกิดขึ้นมาในเรื่องนี้คะ
ก็เห็นว่าช่วงนี้ละครคุณธรรมกำลังดังฮะเราก็เลยสักหน่อยหนึ่งละครสั้นสั้นมากๆอะนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
คือปล่อยผ่านมาเหรอคะจะได้ดูเมื่อไหร่
เราก็อาจจะได้เห็นใน IG เห็นใน YouTube ของผมนี่แหละเดี๋ยว
นี่ช่วงนี้อยู่ในการตัดต่อหรือว่าทำใจอยู่คะ
ตัดต่ออยู่ใช่ตัดต่ออยู่ครับ <laughs> ตัดต่ออยู่
ตัดต่อ
ตัดต่ออยู่ใช่ใช่
ชอบไหมคะ
ชอบสนุกสนุก
ละครสั้นแบบนี้
ก็สนุกดีนะ สั้นมากๆอย่าคาดหวังนะอย่าคาดหวัง แต่มีให้ดูแต่มีให้ดู
ไม่แต่ว่าเขาชมนะไอความใส่ชุดแบบชุดฮันบกใช่ไหมเหมือนพระนางเกาหลีไง
อ๋อ โอ้ยขอบคุณครับได้อยู่ใช่ไหม
ได้
เนาะน่าจะมีละครสักเรื่องไปถ่ายเกาหลีเนาะ ผู้จัดครับ
อยากใส่แบบจริงจังใช่ไหม
เนาะน่ามีบทแบบดีๆแล้วก็ไปเล่นที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
อยากเป็นพระเอกเกาหลี
เออนะ
แต่ ถ้าเป็นพระเอกเกาหลีในชุดแบบนั้นมันจะต้องเป็นแบบโบราณหน่อย
ต้องย้อนยุคนิดนึงเนาะ ก็เท่ไปอีกแบบหน้าได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้ไหม ได้ป้าอยู่
ได้เออป้า
เออเออ ครับ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ซับหน้าไหม